ในบวรพุทธศาสนา นับถือพระพุทธเจ้า นับถือพระธรรม นับถือพระสงฆ์เป็นสรณะอันสูงสุด พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอน้อมสักการะบูชาคุณพระพุทโธ พระธัมโม พระสังโฆ ร่วมบูชาคุณพระพุทธัง พระธัมมัง พระสังฆัง ข้าพเจ้าขอระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ วันนี้ลูกช้าง ดอกเตอร์ yasothara สิริภาประภากร ขอสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณไว้ในบวรพุทธศาสนา แห่งวัดโพนทอง อำเภอ อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ในพุทธสถานแห่งนี้ ผู้ใดก็ตามที่มากราบ มาไหว้ มาสักการะ มาบูชา มากระทำกิจการใดๆในสถานที่แห่งนี้ก็ตาม อันถือว่าข้าพเจ้าได้สร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณประจำไว้ในสถานที่แห่งนี้ ขอองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณเป็นจอมทัพ จอมเทพเทวบริวาร จงช่วยขจัดทุกข์ ขจัดโศก ขจัดโรค ขจัดภัย สัพพเคราะห์ สัพพเสนียดจันไร ในกายสังขารจิตวิญญาณของข้าพเจ้า จงหายไป